ไอ้เหี้ยสามห้ามันไปปล้น
ก็ชื่อ
กูมาแล้วเพื่อนเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้กูเจอลิงอีกกลุ่มหนึ่งด้วยอันนี้กูกลุ่มที่สอง
ฮะ
กูโดนลิงกระทืบเหรอกูเห็นอยู่แบบแบบกี้นี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วปากพี่ไปเลอะอะไรมาเนี่ย
เอาของกูคืนมา
ไปเลอะเป็นใครมาปากมึงน่ะ ฮะไปเลอะเป็นใครมา
เลียอะไรกูไม่ได้เลียไม่กูมาหามึงเนี่ย
เรียไม่ได้เลีย
อ่านทำไมครับอันนี้ได้ได้สารที่ส่งไปหรือเปล่า
ได้สารก็เลยมาเนี่ยไอ้เหี้ย
อันดีๆมึงคนแรกเลยนะเนี่ยไอ้เฮียลินไม่มาเลย
เอา กูมาแบบ สายฟ้าแลบตัวทีที่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเข้าเรื่องเลยแล้วกัน
อ่ะมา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 
หาที่คุยหน่อยไหมไอ้เหี้ยขอยาขอเกาะหน่อย ข้าวก็จะหมด
ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยซอยเนี่ย ซอยนี่แหละ
ขอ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 ยาขอข้าวหน่อยไอ้เหี้ยหมดเลยเนี่ย
ต้องเริ่มจากมา
โทรศัพท์ด้วย
ที่ของไอ้
โอเคโอเค ยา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 ปั๊มอะยาปั๊มกับเกาะอะ
ยายาปั๊มอะมึงก็ให้พี่เขาไปสิเออ นั่นสวยดูกระจก
กูส่งไปส่องสารไอ้ดินไม่สนใจกูเลยไม่มาหาไม่มาอะไร
อ่ะไอซิก้ามันใช้ยังไงวะ
ดูดเลยดูดเลยดูด
อ่ะโอเคเข้าเรื่องเลย คืองี้ เมื่อสามสี่วันก่อนอะ ที่ซัมเดย์อะ
อืม
แม็ก เจ เค อะเขาไปเยือน
อุ้ย เกลียดแม่งอยู่พอดีเลยแล้วไงต่อ
คนที่ไปชวนแม็ก เจ เค มาซัมเดย์คือกู
อุ้ยมีอำนาจขนาดนั้นเลยเพื่อนกู
กูไปเรียกมาเองอะ
เฮียมึงไม่สุดว่ะ
เขาไม่ค่อยถูกกับ Diamond Head
อุ้ย
กูก็เลยไปตามเขามาหวังว่าจะพาเขามาเข้า MKK แล้วไปกระทืบ Diamond Head ด้วยกัน
อืม
เขาก็มาเติมกาชาไปประมาณห้าแสน ตอนนี้เขาก็ได้อาวุธครบมือละได้ข่าวล่าสุดมา น่าจะได้เอ่อสนับบวกหกแล้วมั้ง
อือฮึอุ้ยเร็วจัดนะ
กูก็เลยดีใจว่าวันที่สิบแปดนี้กูจะเจอกับ Diamond Head แบบ full option
เดี๋ยว
แม็ก เจ เค นี่ไป
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
สิบแปด
ทำไมต้องเป็นสิบแปดวะ
แม็ก เจ เค ไปอยู่ Diamond Head แล้วมั้งเห็นเขาลือๆกันให้ควักเลยนะ กูเลยงงว่า
อ้าวไล่แม็กจะทะเลาะทรยศมึงแบบนี้ไม่ได้นะมัน
กูเลยงงว่าคนที่คนที่ไปตามอ่ะคือกูแต่ทำไมต้องไปเข้าร่วมกับไอบอลทั้งทั้งที่ไอเฮียบอลมันไม่มีอะไรดีไปมากกว่ากูกูดีกว่าเยอะ
โอ้คนละเรื่องไอ้เหี้ยบอลมันมันชอบขายมึงไม่เคยขายใครไอ้เหี้ยกูรู้จักมึงมานานเพื่อน
กันก็ประมาณว่าแบบ ตอนที่กูเจอลุงแม็กอ่ะ เขามีไอเวส มี ก็อตเซิร์กมีไอแฟง ก็หลักๆก็ เจ เค ประมาณ สี่ห้า คนน่ะ น่าจะไปกันหมดเลยอะ
โอ้มีแต่ตัวมงเลยรายชื่อนะ
แต่มีแต่ตัว มีแต่ตัวไฮไลท์มีแต่ตัวโหดใช่
ไม่โหดไม่โหดมงมง
ทีนี้ กูก็เลยกลับมานั่งคิดดูว่า เล่นไปกูก็ไม่น่าไหวหรอกเพราะว่า Diamond Head เอ็กซ์ เจ เค อย่างเงี้ยกูว่า อยู่ดีๆมึงก็ส่งสารมากูเลยมาถามมึงอะว่ามึงไปนู่นอะ มึงสนใจไหม
อ้าวแล้วมึงไม่ได้เห็นหมายสารที่กูที่กูส่งไปเลยเหรอใน TikTok อ่ะ
กูมาชวนมึงอะ ก็มึงส่งหมายสารมากูถึงมานี่ไงมันประจวบเหมาะพอดีเลย
เออแจ๋ว สวย กี่คนว่างกี่คนกี่สล็อต
มึง มึงมีกี่คนนะกูไม่ดันอาวุธนะไอสัตว์เมื่อย
ให้กูไปคนเดียว
มึงคนเดียวกูดันได้อยู่ กูบอกก่อนเลยว่ากับมึงอะไม่มีปัญหา
ไม่แล้วถ้ากูไปคนเดียวมึงคิดว่าจะไหวกับกับไอ้นี่ไหม เจ เค เอ็กซ์ นะมันเฮดคิดว่าไหวปะ ไม่ไม่เอาแบบเอาเชิญกูไปแล้วไปโดนส้นตีนไม่เอานะกูขอเลย
ตอนนี้กูก็มั่นใจใน teamfight กูเริ่มดีขึ้นแล้ว เพราะว่า
โอเค
ช่วงที่ผ่านมาครึ่งเดือนกูแพ้ไดมอนด์เฮดตลอดเลย มาเพิ่งมาชนะได้วันสองวันเนี่ยเพิ่งจูนกันได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะก็
เอา
ในดรอปก็เริ่มสู้ได้แล้วอะแก๊งกูมันก็ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตามึงต้องเข้าใจก่อนว่า เอ็ม เค ที่ที่ที่เล่นอยู่ เอส ดี ตอนนี้ไม่ใช่ MKK Gen Fam นะแยกย้ายไปตายหาตายโหงกันหมดละ
เออรู้อยู่รู้อยู่
เออ
มึงตามมาได้บ้างไหมตัวเก่าอ่ะ
มีได้มีตามมาได้ประมาณเกือบสิบคนอยู่ที่เหลือก็เป็นหน้าใหม่หมดเลย
เฮ้ยเหมือนกูฝันว่ามึงไก่สอนรามอยู่ด้วยกันแล้วปะอยู่แก๊งเดียวกันแล้วปะหรือกูฝันวะ
คือตอนนี้พวกกูคุยกันหมดละ ก็คือเหตุผลกูเข้าใจน้องๆ เพื่อปากท้องกูก็เลยไม่อยากจะไปว่าใคร
ไม่แล้วมันมันกลับมาอยู่เอ็มเคไปไอ้สอนรามเหมือนกูเหมือนกูเขียน TikTok เจออ่ะอ๋อไม่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้กลับไม่ได้กลับ
เออกูน่าจะฝัน
ถ้ามึงไม่อยากตายรอบที่สองหรือลงหลุม อี พี สองก็ไม่ต้องมาเพื่อน แต่พร้อมตายก็มาถ้าเกิดว่ากูแพ้กูกลัวไดมอนด์เฮดจะยื่นค่ามึงรอบที่สองไงกูกลัวคนจบโลมึงรอบนี้จะเป็น เจ เค เจ้าเก่าเขาจะกัน
กูไม่กลัวตายหรอกไอ้เฮียมันจะทำเพื่อนกูอะไอ้สัตว์มันเหลี่ยมกับมึงหลายรอบแล้วไอ้แม็กกับไอ้บอลน่ะ กูจัดให้เพื่อนกูไม่กลัวหรอก
ถ้ามึงคนเดียวอ่ะ กูได้เลยเต็มที่เดี๋ยวกูหารถประมูลให้ขี่พร้อม แต่กูไม่รับประกันนะว่าจะชนะมันได้อะโอกาสชนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือไดมอนด์เฮดมันมาทีหลังก็จริงเว้ยแต่กาชารอบรอบที่ผ่านมาแม่งของล้นเมืองอ่ะ
อ้าวอ้าว อ้าวไอ้เฮียกูจะตายฟรีไหมเนี่ยกูไปเนี่ยเอา เอาเฮ้ยรับประกันหน่อยดิ
กูเวลาประกันกูก็บอกอยู่ว่าตอนเนี้ยคือ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ไหวนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรเสกหรืออะไรไม่เอาเฮ้ย
เอ็ม เค เคนี่คือแบบมวยรองจัดๆอ่ะ
ไอ้กูขอแบบห้าสิบห้าสิบแบบกูกูวัดได้อยู่แต่ถ้ามึงจะมาบอกโอกาสชนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่กูไม่เอาด้วยเด้อเฮ้ยสูงกว่านี้หน่อย
ก็ถ้ามึงไปก็เปอร์เซ็นต์มาอาจจะเพิ่มเป็นสี่สิบไง
โอ้ยเฮียกูคนเดียวมันไม่ขนาดนั้นหรอกมึงต้องเด็ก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 มึงเก่งๆมึงต้องเอากลับมาบ้างไอ้เฮีย ตัวเก่งๆอ่ะเป้งๆอ่ะ
ก็น้องๆในแก๊งกูมันก็มีกันหลายคนอยู่แต่ถ้าเกิดว่าไปอ่ะกูจะไปยื่น option เสริมแบบเฮ้ย ขอสี่สิบคนเลยได้ไหมเนี่ยมึงมาจะได้ไม่ต้องเอาใครออกไอ้เหี้ยไปก็แบบเหมือนเหมือนเพิ่มคนไปในโควต้า ยื่น option เสริมแบบ ไหนๆมึงก็จะเอาเขามามึงก็ไม่ต้องไปไล่น้องๆมึงออกก็ก็มัดรวมกันเลยเหี้ยใช่ปะ สี่สิบห้าห้าสิบคนชนห้าสิบคนไปเลยหรือสี่สิบคนอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปไล่ใครออกอ่ะ
ว่าสล็อตมันล้นไปเลยใช่ปะ ว่าสล็อตพิเศษปะสล็อตเสริมนี่ปะ
ประมาณนั้นอ่ะก็ story ใหญ่ดิอยากอยากเล่นนี่กูก็เตรียมใจไปแพ้แต่กูก็ขอเล่นสนุกสนุกน้อย
อุ้ยเชี่ย มันต้องโดนอ่ะมันต้องโดนอ่ะแม็กมันไอ้นี่มึงอีกแล้วมันไอ้ผิดคำพูดอีกแล้ว ตอนแรกจะมาอยู่กับมึงไม่ใช่หรอ
เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะมาอยู่กับกูเขาบอกเขาจะมาเดินเล่น
เอาไอสัตว์ กูเดินแสลงเลย
แต่เฮียบอลไม่รู้ไปคุยท่าไหนน่าจะไปเข้าร่วมบอลบอลแต่กูก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เคืองนะกูมองว่า สีสันแล้วก็น่าสนุกดีออก
มันตัวเลียเลยไอ้เฮียบอลอ่ะกูดูนิสัยมันออกอยู่มันเลียไปทั่วไอ้เนี่ย
มันเอามึงสุดนะมึงไปรอบเนี้ยมันไม่เหมือนเดิมนะมันเก่งขึ้นเยอะนะแก๊งมันอะ
มาเฮ้อะเฮียมาเฮ้อะ โอ้กระจอกกระจอกเหมือนเดิมอ่ะ มึงให้กูกี่ที่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวกูจะได้ไปไปคุยกับน้องๆดูถ้าเรื่องของไม่มีเดี๋ยวกูเติมเอาก็ได้เติมดันให้น้อง
ก็ มึงลองไปถามดูแล้วกันว่ามีใครอยากจะมากับมึงไหมแล้วมึงค่อยมาบอกกูดีกว่าอย่างนั้นอะ
ๆให้กี่คนคร่าวๆสี่คนห้าคน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งเดี๋ยวกูส่งรายชื่อไปให้ดูมึงไม่โอเคตรงไหนก็บอกกูแล้วกันหลังไมค์
ห้าคนก็ได้แล้วแต่ ไม่กูไม่ได้ติดอะไรใครทั้งนั้นน่ะมึงอยากเอาใครมาก็เอามาได้หมดแหละห้าคนน่ะ
กี่คนห้าคนใช่ไหม
ถ้ามึงอยากได้
รวมกูอุ้ยต้องเป็นสี่โตดิสี่คนพอ จัดสี่โตไปให้มึงเลย เห็นไหม
ได้หมดอะถ้ามึงอยากมาแล้วเพื่อน love กูอีกคนหนึ่งอะอย่าลืมมันไปได้ไง เพื่อน love
โอ้กูส่งหมายสารไปไปมันไม่เห็นสนใจอะไรกูเลย
<laughs> เอาเพื่อน love ด้วยไหมเอาเพื่อน love ด้วยไหม
อย่างน้อยกูส่งหมายสารไปเมื่อวันวันนี้มึงมาแล้วมึงคือมึงไวมากเลยนะ
อ้าว ไอ้เหี้ยเมืองแม่งอยู่ใกล้ๆกันไอ้เหี้ยไทยกับเขมรไอ้เหี้ยกูบินมาแป๊บเดียว
กูไทยนะกูไทย
กูเลยถามเนี่ยมึงยังไงกับ มึงไปคุยกับ เพื่อนกูยังอ่ะมึงยังไงมันจะเล่นด้วยเปล่าลองถามดูดิ
อ่ะมึงก็คุยกับสิไอ้เฮียมึงคุยกันบ่อยไม่ใช่เหรอ
สรุปคือกูต้องบินไปอีกที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
เออ กูเอาด้วยอยู่แล้วหาซัมติงอยู่ช่วงนี้เอาพูดตรงๆอ่ะแก๊งกูน้องๆก็ทิ้งกูไปหมดแล้ว เหลือ
ใครที่มึงมั้งวะ
ก็เหลือแค่ตัวตลกสามตัวนะ ก็ไอ้พวกไอ้นี่ไง บ๊อบบี้คีระอะไรเงี้ย ทรยศกูไปหมดเลย
มันไปไหนกันหมดละ
มันออกแก๊งไปหมดแล้วมันไปทำเฮียอะไรก็ไ
ออกทำไมอ่ะ
ม่รู้อ่ะ กูโดนทิ้งอ่ะเอาตรงอ่ะกูทุกวันนี้กูเปื่อยอ่ะเข้าเมืองมาไม่มีอะไรทำอ่ะ เหมือนโดนน้องๆทิ้งอ่ะ กูก็เลยจะหาแก๊งอื่นอยู่ไงก็เลยเออส่งคำเชิญไปถ้ามึงรับกูกูก็ไปอยู่กับมึงได้อยู่ได้ยาวๆเลยอ่ะ
เอางี้ไหม ที่นี่ตอนนี้ใครคุมเมือง เอ ดี เค เนี่ย
ถ้าณตอนปัจจุบันตอนนี้ภาพที่กูมองนะน่าจะน่าจะทีมเด็กอะ
แอลเคสู้ไม่ได้
เพราะแก๊ง เพราะแก๊งกูคนเก่งออกไปเยอะใช่น่าจะสู้ไม่ได้
ถ้าถ้าเกิดว่าลี่ลี่ลี่ที่กูกำลังจะไฟท์กับ พวก เจ เค Diamond Head ถ้าเกิดว่าจบไฟนั้นปุ๊บ ถ้ามึงพากูชนะ กูจะเอา MKK มานี่ แล้วมึงก็ไปบอก Triple S อะ หามาสักแก๊งหนึ่งอะสองสองป่ะไอสัตว์ เดี๋ยวกูมาเติมที่นี่เลย กูเอา เอ็มเค
อุ้ยเย็ด
เค มันลงอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยปันเลยนะ
เออ แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดว่าแพ้ก็ไว้ก่อน พับไว้ก่อน ถ้าถ้าชนะก็แปลว่าเด็กๆกูเล่นได้
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสหรอก ปล่อยเป็นเรื่องอนาคตไปเพื่อน สนุก ซีเรียสมากแต่กูไม่ตายแน่นะกูไปไม่ตายนะไม่เอานะ
กูไม่รู้
ถ้าถ้าแม็กเอ่ยปากจะจบโลกูรอบกูดิสออกตรงนั้นเลยนะกูไม่สนนะกูไม่เล่นต่อด้วย จะมาฆ่ากูรอบสองไม่ได้นะมึงเข้าใจไหมเพื่อน
กูไม่รู้ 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 กูไม่รับปากไอ้เหี้ย กูยังจะเอาตัวเองไม่รอดเลย
ไม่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 รู้อ่ะถ้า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 
กูก็เอากูบอกตรงเนี่ย คือกูชวนมึงไปเนี่ย กูไม่รู้ว่าเราจะจะไหวไหม กูบอกตรงว่า
อุ้ย
Diamond Head แม่งเล่นอย่างเก่งอะตอนเนี้ย จริงๆ
แก๊งขยะอย่างนั้นน่ะเหรอมันเก่งตรงไหนวะ
มันไปได้คนจากที่ไหนมาไม่รู้ เก่งจริง แข่งจริง ไฟแข่งจริง
ไม่ไม่รู้อ่ะถ้ากูโดนจบโลกูสั่งเสกอ่ะโอเคไหม ได้ไหมอันนี้
มึงก็ต้องไปสั่งกับเจ้าของประเทศคนใหม่ไม่ใช่กู มึงก็มึงก็ดูเอาไอ้เหี้ย ว่าใครใหญ่ตอนเนี้ย
โอ้
เอสดี
ไม่เอาอ่ะโอ้
อ่ะ <laughs> ประเทศใครดูด้วย
โอ้ ไม่ไหวนะ
ไม่แปลกใจหรอกทำไมแก๊งมันเป็นอันดับหนึ่งไอ้เหี้ย แก๊งเจ้าของประเทศไอ้สัตว์
เอ้ยเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลย
เอางี้ กูพูดตรงๆ โอกาสชนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ขายฝัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
จริงๆ กูไม่ได้แบบพูดแบบเล่นๆ กูพูดจริงๆ เล่นกี่ครั้งกี่ครั้งกูก็
มันต่ำจังวะ
กูก็ไม่ไหว นี่ไอ้จาขอบลูกน้องกู ถามมันดูดิ Diamond Head เป็นไง
นี่ก็เก่งเลยจาขอบว่าเก่งนี่
เก่งเก่งจา
ครับสวัสดีครับ พี่ครับ
Diamond Head เป็นไงตอนเนี้ยโหดไหมมึงว่า
ตึงตึงมือครับ ตึงอยู่ครับพี่ แล้วรุ่นใหญ่มาได้นี่พี่
ก็รู้นะกูแพ้ไม่เป็นนะเว้ย
พี่ว่าจะแพ้ไหมล่ะพี่ไม่แพ้หรอกพี่มา
มันบอกกูว่าพี่ช็อปเพ่ ผมไม่ไว้หน้าพี่นะ วันที่สิบแปดเนี่ยผมเอาสุด ผมได้ เจ เค มาร่วมด้วยผมผมเอาสุดผมขอให้พี่ผมหวังว่าพี่จะไม่ทำให้ผมผิดหวังนะหวังว่าพี่จะต่อกรกับผมได้มันมือมันตีนหน่อยมันว่าอย่างเงี้ย กูก็ตอบมันไปสั้นๆว่า ก็แล้วแต่อนาคตพออีกวันหนึ่งมึงส่งสารท้ารบมามึงคิดว่าโลกนี้มันถูกกำหนดมาไว้แล้วหรือเปล่าอะ กูไม่ได้นัดกับมึงนะ
ไม่เราไม่นัดอยู่แล้วเราเลียวอยู่แล้วไอ้เหี้ย
กูก็ไม่รู้ว่ามึงจะมาส่งสารอะไรในเวลาที่มันถูกถูกจังหวะถูก ถูกเวลาขนาดนี้ก็ก็ดีอยู่แต่อยู่ที่ว่ามึง มึงพูดเอาช็อตหรือเปล่าแค่นั้น
อืมกูจริงจังกูจริงจังจริงจังจริงก็ก็ลุ้นอะว่าใครจะแออาแขนมา ไปก่อนก็ก็ตามก่อนนะแต่ถ้ารีบมาก่อนกูก็ไปไงแต่นี่มึงมาก่อนเนี่ย ตอนที่สิบแปดใช่ไหมกูต้องไปทำอะไรรอปะวะ
ก็ตั้งแต่กู ก็ตั้งแต่กูแยกกันกับเจนแฟมแล้วไอเอ็กก็ไปอยู่ไดมอนเฮดตั้งแต่นั้นเราก็แพ้รัวๆเลยเนาะพอไอเอ็กไปทำเวทก็ยังแพ้อยู่เหมือนเหมือนเหมือนยังโงหัวไม่ขึ้นยังโดนกดอยู่อะ
โดนหมัดพี่หมัดหนัก
เออเมาหมัดเมาหมัดใช่เล่นไงก็แพ้
มึน
แล้วเมื่อไหร่จะเลิกเป็นพวกขี้แพ้อะ
กูก็พยายามอยู่อะ ไม่รู้ว่ะเฮียแพ้แล้วแพ้ยาวด้วยดิรอบนี้
มึงเอาจริงได้แล้วมั้งไอ้เหี้ย เอาจริงได้แล้วเอาจริงได้แล้วขอเถอะกูมารอบนี้ขอเอาจริงนะ
ปัญหามันอยู่ไม่รู้มึงเจอไหมปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามันหาคนยากๆว่ะช่วงเนี้ยหาเก่งๆตึงๆมีเวลาไม่รู้เป็นเฮียอะไรหายากชิบหายมึงเป็นปะแก๊งมึงอะแบบหาคนมีเวลามา airdrop ไม่ค่อยขาดอะไรเงี้ยเดี๋ยวไอ้เฮียนั่นขาดเดี๋ยวไอ้เฮียนี่ลาอะไรเงี้ยกูเจอประจำเลยกูก็เลยไม่นิ่งสักทีเปลี่ยนคนเข้าออกเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยสู้เขาไม่ได้สักที
ของกูปรับวันละสิบล้านอ่ะใครไม่มา
เอางี้ง่ายๆเลยสั้นๆเลยมึงจะเข้าร่วมไหม Diamond Head
เออไปไปไปไหนไปกันนั่นแหละเออไปไหนไปกันไอ้เหี้ย
กับเจ เค อ่ะมึงจะเข้าร่วมไหม MKK กับ แอล เค อ่ะ
เออเข้าเข้าไปไหนไปกัน
เขามาเขาเขาเติมห้าคนเราก็เติมห้าคนก็วัดวัดกันไป
ไปไหนไปกันอยู่แล้วเหี้ยมาเชียร์ขนาดนี้สัตว์
โอเคงั้นว่างๆมึงก็ไปดูคงดูของดูอาวุธหน่อยช่วงนี้ปากหลามเขียวแรงๆอ่ะมึงถือปากหลามไฟมึงเล่นไม่ได้นะ
แต่มึงดันให้กูใช่ไหม มึงดันให้กูใช่ไหมอันน่ะ
เออ
ให้กูคนเดียว
ใช่ มึงก็เติมดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูมานี่เดี๋ยวกูเติมให้มึงไปนู่นอ่ะมึงก็เติมดิกับชาผู้เล่นใหม่อ่ะ
โอเค
อุดหนุนพี่บอลเขาหน่อย
มันเติมได้เลยใช่ไหม
เออเปิดไปสักแสนลูกอ่ะไป
อุ้ยเหี้ยเท่าไหร่วะน่ะ
หนึ่งเอ็
<laughs>
ล้านหนึ่ง
มพี่หนึ่งเอ็ม
ล้านเดียว ตอนนี้พี่เติมเดือนละห้าหมื่นเอง
มึงดันให้กูสิเดี๋ยวน้องๆกูเติมให้น้องๆกูเอง
ไม่มึงก็เติมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้บอลมาเติมคืนมึงไปเติมนู่นก่อนเดี๋ยวไปเติมคืนคิดอะไรมาก
ไอ้เหี้ยไม่เอาไอ้เหี้ยบอลเหลี่ยมไอ้สัตว์เนี่ย แม่งเหลี่ยมไอ้เหี้ยไม่เอาอ่ะ ขอให้ไม่ไว้ใจนะ มันเหมือนระเบิดที่พร้อมจะระเบิด
แล้วสิบแปดว่างไหมเอางี้สิบแปดว่างไหม
เฮ้ยสิบแปดแล้ว กูมีนัดอยู่
งั้นเดี๋ยวกูได้ไปคุยมึงว่างวันไหนอะกูคุยให้ไม่รู้ว่าจะได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ตามนั้นถ้าได้ก็ ดีไม่ได้ก็
ว่าวันไหนวันนั้นแหละได้หมดแหละกูไม่ซีเรียสหรอก
ไม่คือเอามึงปั่นหรือมึงอะไรเนี่ยมึงจะไปไหมถ้ามึงจะไปกูจะไป
ก็เต็ม ไปไปดันของไอ้กูอะกูไป
ลองคุยดู
ดันของไอ้กูน้อยเดี๋ยวกูไป
ได้ได้ได้เดี๋ยวดันให้
ปากหลามสักอันก็ได้
มึงจะเอาอาวุธอะไรอะกูได้คิวเปอร์เตรียมไว้ให้
ที่มันพอเล่น story ได้อะอะไรอะ
เดี๋ยวไอ้บอสคิวเตรียมไว้
มีดไม้ธรรมดาอะไม่เรียกหรอก
อ่า โอเคงั้นไม่มีอะไรละกูจะบินไปต่อที่พนมเปญละไป ไปหาเพื่อนเราต่ออีกคนหนึ่งไปจ้าไปไปหาเพื่อนกูก่อน ไปละกูจะไปละ
โอเคครับพี่ป้าพี่
เออเจอกันเจอกันเจอกัน
ไปลาดกลางมา
ครับพ่อ ขึ้นมา เจอกันครับพี่
ที่มันโง่นะโดนโดนกูหลอกไอ้สัส
อะ
โดนกูหลอกกันเนี่ย
ไปลาดกันดีกว่าน้องชาย
ได้ครับ
เฮ้ยแต่ว่า MKK ตีเจอวิเชอร์ยังอะจะได้ไปเล่น
เจอแล้วเจอแล้วผมไปดูมา
เจอแล้วใช่ไหมเล่นกันยังอะ
น่าเล่นกันอยู่มั้งพี่ เฮ้ยมันมี
ไม่มันเล่นเริ่มเดิมพันยัง
มันมีแลนด์ MKK ด้วยพี่ดูใน map ดิป่ะ ศาสตร์ แลนลิงไอ้เหี้ยไปดูดิ
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยมีได้ไงวะ ไอ้เหี้ย โว้วอ๋อสภาพี่
เออว่ะ
ดูตอมอนี่ไหมล่ะพี่คนเยอะดิ
เออป่ะป่ะป่ะ
พี่สภาครับมันเก็บรถตรงไหนครับมันเก็บรถตรงไหนอะ
ครับว่าไง
อะ
ตรงปั๊มน้ำมันครับ
ออกปั๊มนู่นเลยครับ
ปั๊มเลยครับ
เฮ้ยไอจากูเจอแก๊งไอดีดเอ็กเจน
ไอ้หรอ
เออ
แป๊บแป๊บพี่
เฮียไอดีดมาขึ้นแก๊ง เอ ที เค ตอนไหนวะเนี่ย
หืม อ่ะ
อืมอะไรนะครับ
เอ็กเยนเนี่ยแก๊งน้องผมอะเอ็กเยนอะดีดีเดอะบอสอะ
ฮะ ใครนะ
ดีดีดอะมันทำแก๊งเอ็กเจนอะเนี่ยแก๊งนี้เลย
ไม่น่าใช่ครับ
อ๋อ
ผมนั่นแหละเป็นบอส
โอ้ย
เนี่ยเอ็กเยนเนี่ยใช่ไหมจ่า
เอ็กเอมันเอ็กเย็นพี่
คิวปิดลูกเทวดาเอ็กเยนน่ะ
อันนี้มีดีลีทหัวอยู่ไหม
ไม่ครับผมนี่แหละหัวแก๊ง
อุ้ย
ชื่อเหมือนกันเลยปะจ่า
ไปพี่ไปแล้วนะครับพี่เจอกันครับ
ครับ
อุ้ยพี่
ไหนดูดิแก๊งอะไรตึงๆบ้างวะตรงเนี้ย
ไม่มีเลยอ่ะ มีไหนตึงๆไหมวะไอ้เฮียอยากโดนหลอกอ่ะ หลอกทีเอสดีนะตรงนี้ไม่สู้
เอ้ยเฮียไม่รู้จักเลยวะ
เอลเคไม่เห็นขึ้นชั้นเลย
กากไอ้เฮียโอเค
ถูกไปพี่แม่งแม่งตีคนไม่มีทางสู้ไอ้เฮียรู้มือ
เออ ไปไว้คนดูไว้